วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันก็อยากจะชวนพี่น้องได้ใช้เวลาในพระเจ้าด้วยกันนะครับก่อนอื่นเราจะมีโอกาสได้อ่านพระพระเจ้าด้วยกันนะครับ ขอใช้ เอ ไอ อ่านให้ฟังนะครับ ในปฐมกาลบทที่ สิบสอง
พระยาเวห์ตรัสแก่อับรามว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าจากญาติพี่น้องของเจ้า จากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรเจ้า เราจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตแล้วเจ้าจะเป็นพร เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรเพราะเจ้า ฝ่ายอับรามก็ไปตามพระดำรัสของพระยาเวห์โลทก็ไปด้วยเมื่ออับรามออกจากเมืองฮารานนั้นท่านมีอายุเจ็ดสิบห้าปี อับรามพานางซารายภรรยาของท่านกับโลทบุตรของน้องชาย และทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่สะสมไว้ทั้งบรรดาผู้คนที่ได้ไว้ที่ฮารานนั้นออกเดินทางไปยังแผ่นดินคานาอันเมื่อเข้าไปในแผ่นดินคานาอันแล้ว อับรามก็ผ่านแผ่นดินนั้นมาถึงสถานที่ของเชเคมคือที่ต้นโอ๊กณโมเล คราวนั้นคนคานาอันอยู่ที่แผ่นดินนั้น พระยาเวห์ปรากฏพระองค์แก่อับราม ตรัสว่าดินแดนนี้เราจะยกให้เชื้อสายของเจ้าณที่นั่นอับรามสร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์ผู้ปรากฏพระองค์แก่ท่าน ท่านย้ายไปจากที่นั่นมาถึงภูเขาทางทิศตะวันออกของเบธเอล จึงตั้งเต็นท์อยู่ที่นั่นโดยเบธเอลอยู่ทางทิศตะวันตกและไออยู่ทางทิศตะวันออกและสร้างแท่นบูชาพระยาเวห์ที่นั่นและนมัสการออกพระนามพระยาเวห์ และอับรามก็เดินทางต่อไปยกเต็นท์เดินทางเรื่อยไปทางเนเกฟ
เอเมน ขอบคุณพระเจ้าในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงเก้า นะครับพูดถึงการทรงเรียกที่มาถึงอับราฮัม ผมเองก็ย้อนกลับไปดูพระคัมภีร์ในก่อนหน้านี้ในบทที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด แล้วก็ภาพรวมก็เคยได้ ได้อ่านมาเขาพูดถึงภาพรวมของแผนการของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ว่ามีธีมใหญ่สี่ตอนก็คือการทรงสร้าง การล้มลงในบาปนะครับแล้วก็การไถ่บาปแล้วก็การกลับสู่สภาพดี ก็กลับไปนั่งดูก็พบว่าในปฐมกาลบทที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เนี่ยพูดถึงสองเรื่องใหญ่อันแรกก็คือ creation คือการทรงสร้างและการล้มลงของมนุษย์ แล้วบทที่ สิบสอง เนี่ยเป็นจุดตัดที่พระเจ้ากำลังพูดถึงเรื่อง การไถ่เป็นการเริ่มต้นในการพูดถึงการทรงเรียกที่มาถึงคนคนหนึ่ง คืออับราฮัมแล้วก็เลยไปถึงการพูดถึง ประชาชาติเขาคือคนอิสราเอลเป็นชนชาติของพระเจ้าพูดไปถึงคน บรรดาประชาชาติที่จะ ได้รับพระพรนั้นผมว่าตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากจะได้ใช้เวลากับมันได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับ ผมเองก็ได้ใคร่ครวญมาแล้วก็เพราะว่ามีสามประเด็นที่ผมได้แล้วอยากเป็นประเด็นที่หนุนใจพี่น้องด้วยนะครับประเด็นแรกที่ผมเห็นอยู่ใน คำตอนนี้ก็คือการทรงเรียกนี้เป็นของเรา หมายความว่าไงหมายว่า ใน การทรงเรียกนี้อาจจะพูดถึงการทรงเรียกของอับราฮัม แต่ผมเองอยากจะหนุนพี่น้องด้วยว่าเราต้องยึดว่าการทรงเรียกนี้มาถึงเราด้วย <coughs> ในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบเก้าเนี่ยก็บอกว่า ถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นทายาทตามสัญญาดังนั้นพวกเราเองเนี่ยก็เป็นทายาท ของพระคริสต์ตามความเชื่อแล้วก็เป็นทายาทของอับราฮัมตามความเชื่อด้วยดังนี้เนี่ยที่อยากจะพูดประเด็นเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะต้องฉวยเอาเราต้องรับเอาว่าการทรงเรียกนี้มาถึงเราด้วย ใน <coughs> บทที่สามข้อท้ายเนี่ยก็บอกว่า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรพระเจ้าครับไปผมก็เลยไปดูภาษาอังกฤษใช้คำว่า and in you all the families of the earth shall be blessed ก็หมายว่าแสดงว่าพระพรที่ได้จากการทรงเรียกนี้เนี่ยมาถึงทุกๆคนมันถึง all family ครอบครัวทุกครอบครัวแล้วเราก็เป็นครอบครัวของอับราฮัมในความเชื่อด้วยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย ก็เชื่อว่าอันนี้การทรงเรื่องนี้เป็นของเรานะผมก็รู้สึกว่าชาตินี้ผมต้องฉวยการทรงเรียกนี้ไว้เป็นของตัวเองด้วยแล้วจะได้ <coughs> รับพระพรนี้ด้วยกันผมเชื่อแล้วผมก็รู้สึกว่าเออนี้สิ่งนี้ต้องเป็นจริงนะผมจะไม่ยอมให้อะไรก็ตามเนี่ยที่คนอื่นมาหลอกความคิดเราว่าเราทำไม่ได้เราเป็นไม่ได้ เราไม่เกิดผลเราไม่เติบโตผมก็จะอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้อยู่แล้วบอกว่า พระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ ผมก็เชื่อว่าความเชื่อของเราเราเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมเราจะได้เป็นชนชาติใหญ่เอเมนไหมครับ
Amen.
พระเจ้าบอกว่าเราจะอวยพรเจ้า โอ้ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าขอรับคำอวยพรทุกวันที่เดินมาอยากจะขอพระเจ้าว่าผมจะรับพระพรของพระเจ้าอยู่ทุกๆวัน แล้วผมชอบมากเวลาพระเจ้าบอกคำหนึ่งว่า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต ผมเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้บอกว่าอยากให้คุณดังอยากให้คุณมีไอบอลมีวิวใน YouTube เยอะๆ แต่อยากให้ชื่อเสียงคือชื่อเสียงที่เราเดินชีวิตในพระเจ้าเนี่ยมัน กระจรกระจายไปคนได้ยินเสียงถึงชีวิตของผมชีวิตของคุณของเราแต่ละคนเนี่ย คนเขาได้ยินแล้วเขาจะบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าคนคนนี้เป็นคนดีจัง ผมขอบคุณพระเจ้าเสมอเมื่อได้เจอเพื่อนๆพี่น้องหรือแขกเราที่มาที่โบสถ์แล้วเวลาที่เขามาเชื่อเนี่ยเขาเป็นพยานเขาบอกว่าเขามาแล้วเขาสัมผัสความรักของพระเจ้า เขามาแล้วเขารู้สึกว่าอบอุ่นเขามารู้สึกเขาได้รับพระพรผมว่านี่แหละคือการที่เราดำเนินชีวิตอยู่เป็นพระสิริของพระเจ้าแม้เราอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่เราอยากจะทำสิ่งนี้ให้ได้นั้นแล้วพระเจ้าบอกว่าเจ้าจะรับพระพรเอ้ยเจ้าจะเป็นพร เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าสาปคนที่แช่งเจ้าเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรพระเจ้า งั้นผมก็รับเอาการทรงเรียกนี้ไว้เป็นของผมว่าผมเองจะรับพระพรจากอับราฮัมด้วยรับพรจากพระเจ้าด้วยนะครับนั่นคือประเด็นแรกที่ผมได้นะครับ ประเด็นที่สองคือการทรงเรียกนี้ต้องเชื่อฟังกระทำตาม การทรงเรียกที่มาถึงอับราฮัมไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็ผ่านไป แต่ว่าเป็นสิ่งที่อับราฮัมเนี่ยเขาฟังแล้วต้องทำตามเราเห็นในข้อต่อๆมาที่อับราฮัมเขาก็ได้ออกจากบ้านเขาแล้วก็ต้อง เดินทางไปยังคานาอันแล้วพระเจ้าก็อวยพรให้เขาได้อยู่นั่นและเขาได้ครอบครองที่นั่น เห็นสิ่งที่ การทรงเรียกนี้เนี่ยผมก็เลยนั่งอ่านไปถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดถึงแล้วก็เลยไปถึงว่าพระเจ้าบอกว่าใช้พระชนชาติใหญ่แล้วทุกครั้งเราก็นึกถึงอิสอัคว่ามันต้องอิสอัคต้องมาก่อน ก็เลยนั่งคิดไปนั่งไล่ดูพระคัมภีร์นะครับว่าอยากฉายภาพเร็วๆว่าจริงๆตอนที่เขารับการทรงเรียกเนี่ยจนถึงตอนที่ได้อิสอัคเนี่ย มันใช้เวลาอยู่ ยี่สิบกว่าปีนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้ในปฐมกาลสิบสองข้อสี่บอกว่า ฝ่ายอับรามก็ไปตามพระดำรัสของพระยาเวห์โลทก็ไปด้วย เมื่ออับรามออกจากเมืองฮารานนั้นท่านมีอายุได้เจ็ดสิบห้าปี เราก็มีบันทึกในหัวอยู่ว่าโอ้ อับรามได้อิสอัคตอนอายุหนึ่งร้อยนะ ซึ่งก็ แสดงว่ายี่สิบห้าปีกว่าเรื่องนี้จะเริ่มต้นเห็นผลก็คือได้เริ่มเห็นอิสอัคใช้เวลายี่สิบห้าปี โอ้ผมบอกตัวเองเลยว่าโอ้พระเจ้า บางทีเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราขอพระเจ้าอยู่เนี่ยโอ้ทำไมมันช้าจังเลย จริงๆนี่แค่เริ่มจุดเริ่มต้นของความเชื่อของการทรงเรียกที่เขาได้มาเนี่ยใช้เวลายี่สิบห้าปี ทำให้ตอนอายุยี่สิบหกในปฐมกาลสิบหก สิบหกเนี่ย เขาก็ อับรามพระบิดาว่านางฮากาคลอดอิชมาเอลให้แก่อับรามนั้น อับรามอับรามอายุได้แปดสิบหกปี แปลว่าผ่านมาสิบเอ็ดปีหรือประมาณสิบปีเนี่ย ก็เกิดความรู้สึกว่าโหมันไม่ไหวละนางซาราก็เลยบอกให้นางฮากามาเป็นภรรยาคนหนึ่งของอับรามเพื่อจะได้มีลูก บางครั้งรู้สึกว่าเราอยากจะเห็นการทรงเรียกของพระเจ้าเกิดขึ้นเนี่ยแต่เราไม่เชื่อฟังเราไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเรามันผ่านไปแล้วสงสัยจะ ไม่ได้ละ การทรงเรียกมันต้องอดทนต้องภาคเพียรแล้วต้องทำไมผมต้องบอกข้อแรกเพราะว่าเราต้องรับเอาว่ามันเป็นการทรงเรียกมาถึงเราและเราต้องเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นมันต้องเป็นของเรา นางซาราเนี่ย ในระหว่างทางเนี่ยเขาก็ยังเครียดแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ แม้แต่ในปฐมกาลสิบแปด ข้อสิบถึงสิบสองเนี่ยเป็นตอนที่ ทูตของพระเจ้าก็ผ่านมาอับราฮัมก็เขาก็ พาเราเเขาก็บอกกับอับราฮัมว่าเออเดี๋ยวปีหน้าเจ้าจะได้ลูกนางซาราก็หัวเราะ หัวเราะด้วยความไม่เชื่อ นะครับแต่เมื่อปีต่อมาเขาก็ได้ลูกชายดังนั้นเนี่ยผมก็ได้สิ่งที่สองก็คือว่าการทรงเรียกนี้เนี่ยเราต้องเชื่อเราต้องเชื่อฟังทำตามอับราฮัมเองเนี่ยก็เขาเชื่อแล้วก็เขาเขาก็เมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาก็ยังทำหน้าที่ต่อไปทั้งการที่เขาเองก็ไปที่คานาอันเขาก็รับใช้พระเจ้าแล้วเขาก็เชื่อว่าอิสอัคเนี่ยก็จะพระเจ้าจะประทานมาให้รวมถึงถ้าเราได้เคยกล่าวไปหลายครั้งว่าในปฐมกาลยี่สิบสองพระเจ้าก็อวยพรเขาใช่ไหมครับแล้วก็บอกปฐมกาลยี่สิบสองก็บอกว่าให้พาบุตรอิสอัคเนี่ยไปที่ไปถวายด้วยเขาก็ถวายแด่พระเจ้า ประการที่สามไม่เป็นแค่การทรงเรียกเนี้ยเรามันเป็นของเรา ไม่ใช่เป็นแค่เราต้องเชื่อฟังทำตาม ประการที่สามคือผมได้ก็คือว่าการทรงเรียกนี้ต้องออกจากชีวิตเดิม เพราะเห็นชัดเจนว่าพระพระเจ้าสั่งอับราฮัมว่าให้ออกจากบ้านเมือง จาก countries นะจากวงตระกูลสมัยนั้นไม่มีประเทศแต่มีตระกูลของเขาอยู่บอกให้ออกจากบ้านเมืองจากวงตระกูลจากครอบครัวจากสิ่งที่เคยคุ้นเคยจากสิ่งครอบครองอยู่ให้ไปยังแผ่นดินของพระเจ้า งั้นในบริบทน่าจะหมายถึงการที่ทิ้งตัวเก่าทิ้งสิ่งเดิมบางบางสิ่งดีบางสิ่งไม่ดีก็ตามแต่พระเจ้ามีเป้าหมายให้เราดังนั้นการทรงเรียกเราต้องก้าวออกไป ไปหาแผนการของพระเจ้าแต่บริบทก็คือว่า สิ่งนี้อาจจะในเมือง เมืองเออหรือฮารานก็อาจจะเป็นที่ที่คุ้นเคยแล้วแต่พระเจ้าพาเขาออกไปจากชีวิตเดิมเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ในพระเจ้า ถ้าในชีวิตเรามีบาปเราก็ทิ้งบาปไปสู่ชีวิตที่บริสุทธิ์ในพระเจ้านะครับกาลาเทียอยากจะสรุปว่า ในกาลาเทียบทที่สามเขาบอกว่าท่านของพระคริสต์ท่านเป็นพงศ์พันธุ์อับราฮัมคือเป็นทายาทตามพระสัญญา นะครับงั้นเราก็ขอรับการทรงเรียกนี้ไปด้วยกัน แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเรานะฮะวันนี้สามประเด็นที่ผมได้เช้าวันนี้คือการทรงเรียกนี้เป็นของเราเราต้องช่วยไว้สองคือการทรงเรียกนี้เราต้องเชื่อฟังและทำตาม นะฮะประการที่สามคือการทรงเรียกนี้เราต้องออกจากชีวิตเดิม เราอธิษฐานด้วยกันได้ไหมครับขอพระเจ้าให้ เราเองได้เห็นพระพรของพระเจ้าในชีวิตนี้และให้คำนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา นะครับ ฮาเลลูยา อธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าให้ เรารู้สึกเราเราตอบสนองพระคำของพระเจ้าวันนี้ก่อนว่าขอพระเจ้าว่าให้เราเองเนี่ยมีใจที่เรายึด พระคำของพระเจ้าเป็นชีวิตของเรา เราไม่มองเป็น concept อื่นพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่อยากจะเห็นตัวเองมองพระคัมภีร์และเป็น concept ที่ถูกสอนเป็นคำที่ถูกตั้งไว้บนหิ้งแล้วข้าพเจ้าขอฉวยเอาไว้ให้พระคำพระเจ้าบังเกิดเป็นชีวิตขอฉวยการทรงเรียกนี้เป็นการทรงเรียกของข้าพเจ้า ไม่ใช่การทรงเรียกของคนอื่น ขอโทษนะครับ เราอยากพี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าให้ เราเป็นคนที่ยึดการทรงเรียกของพระเจ้าและเมื่อเรามีแล้วให้การทรงเรียกนี้นำชีวิตข้าพเจ้าไปเราไม่ทิ้งเราไม่ออกจากที่เดิมเราไม่บ่นคุยว่าเลิกทำแล้วเพราะว่าการทรงเรียกนี้พระเจ้าเรียกข้าพเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าขออวยพรข้าพเจ้าทั้งหลายพระเจ้าไม่ว่าเราเป็นใครเราอาจจะเป็นพี่น้องศิษยาภิบาลที่อยู่ในจังหวัดต่างๆเราอาจจะเป็นเพื่อนผู้รับใช้เราอาจจะมีหน้าที่บางอย่างที่พระเจ้ามอบให้เราอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเป็นเจ้านายในบริษัทแต่ถ้าเรารู้ว่างานนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นการทรงเรียกของพระเจ้าข้าพเจ้าจะยึดเอาไว้ข้าพเจ้าจะไม่ไปบ่นกับใครว่าเหนื่อยแล้วไม่ทำแล้วแต่เพราะว่าข้าพเจ้ารู้ว่าการทรงเรียกนี้มาถึงข้าพเจ้าเขาจะดำเนินชีวิตจะ <coughs> ทุ่มเทแล้วก็เดินเดินอยู่เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าของพระเจ้านั้นเรียกข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะยึดเอาไว้เป็นของตัวเองการทรงเรียกที่มีถึงอับราฮัมข้าพเจ้าขอยึดขอช่วยเอาไว้ว่าข้าพเจ้าจะเป็นคนนั้นที่ได้รับพระพรของพระเจ้านี้ด้วยเมื่อข้าพเจ้าเดินอยู่ในทางของพระเจ้าข้าพเจ้าขอเป็นพงพันธุ์ของอับราฮัมทางความเชื่อเป็นพงพันธุ์ที่พระเจ้าจะอวยพรเราและพระเจ้าจะให้มีชื่อเสียงใหญ่โตเพราะว่าคนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตข้าพเจ้าทั้งหลายขอทรงโปรดได้ อวยพระพร เมื่อเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่เราจะไม่ปล่อยให้คำสาปแช่งสิ่งไม่ดีออกจากปากเราไปถ้าใครที่สมควรจะรับผลร้ายขอพระเจ้าเป็นผู้จัดการข้าพเจ้าขอเป็นคนที่เป็นแหล่งแห่งการอวยพรไปถึงคนมากหลาย ขอพระเจ้าให้ข้าเป็นพระพรกับคนในครอบครัวให้ข้าพเจ้าเป็นพระพรกับคนในคริสตจักรให้ข้าพเจ้าเป็นพระพรกับคนในที่ทำงาน
ฮาเลลูยา
ให้ข้าพเจ้าเป็นพระพรกับเพื่อนบ้าน ให้ข้าพเจ้าเป็นพระพรกับทุกคนที่เดินไปพบอยู่ในระหว่างทางขอพระเจ้าอวยพรให้คนมากหลายจะได้รับพระพรเพราะชีวิตข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าเดินทางอยู่ในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรืออะไรก็ตาม ให้การเดินทางเหล่านี้จะเป็นพระพรกับคนมากหลายอย่าให้ข้าพเจ้าเอ่ยคำไม่ดีและทำให้คนเขาตำหนิพระเจ้าผ่านชีวิตข้าพเจ้าขอพระเจ้าให้พระสิริของพระเจ้าผ่านชีวิตข้าพเจ้าสิ่งใดไม่ดีข้าพเจ้าขอกลับใจใหม่ขอเริ่มใหม่วันนี้ขอให้การทรงเรียกนี้ของพระเจ้า เป็นของข้าพเจ้าด้วยให้ข้าพเจ้าได้ดำเนินชีวิตแล้วก็ให้การรับใช้พระเจ้าให้ชีวิตข้าพเจ้าทั้งฝ่ายร่างกายฝ่ายวิญญาณนั้นจะเกิดผลเห็นมีลูกหลานฝ่ายวิญญาณมากมายลูกหลานของข้าพเจ้าก็เติบโตขึ้นคนในครอบครัวเติบโตขึ้นเห็นพระเจ้าอวยพรให้เผ่าพันธุ์ทั่วโลกนั้นจะรับพระพรเพราะชีวิตข้าพเจ้าด้วย พระเจ้าขอพระเจ้าอีกสิ่งหนึ่งเลยถามด้วยกันขอพระเจ้าให้เราเป็นคนที่เชื่อฟังทำตามพระเจ้าของพระเจ้า เราเชื่อฟังทำตามเมื่อการเรียกมาถึงเราเชื่อฟังแล้วรวมถึงพระนาคพระเจ้าข้ออื่นให้เรามีหัวใจที่เราจะ ตั้งใจว่าทุกคำที่พระเจ้าตรัสเราจะเชื่อฟังและทำตามให้เกิดขึ้น ฮาเลลูยาพระเจ้า ขอทรงโปรดได้ อยู่กับข้าพเจ้า ให้ใจข้าพเจ้านั้นไม่หันซ้าย ไม่หันไปทางขวาแต่พระเจ้ามองตรง ให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ตรงอยู่หน้าข้าพเจ้าให้พระเจ้าเดินไปตามทางของพระเจ้า ในทุกวันนั้นเดินดำเนินชีวิตอยู่และมีพระคำของพระเจ้าที่กำหนดชีวิตข้าพเจ้าไว้ พระเจ้าขอให้ใจข้าพเจ้าที่จะเชื่อฟังพระองค์ เพราะข้าพเจ้ายำเกรงพระเจ้า ขอพระเจ้าให้ข้าพเจ้าตั้งใจว่าให้พระเจ้าของพระเจ้าทุกข้อทุกตอนนั้นจะเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของข้าพเจ้า ให้พระคำของพระเจ้านั้นเป็นแสงสว่างส่องทางข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าจะเดินไปทางไหนขอพระคำพระเจ้าฉายแสงมา ให้ข้าพเจ้าสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ทั้งกลางวันและกลางคืนให้พระเจ้าติดไว้ที่ข้อมือติดไว้ที่หน้าผากติดไว้ที่เสาบ้านติดไว้ที่ประตูบ้านติดไว้ที่ใต้บันไดให้ข้าพเจ้ารู้ว่าพระคำของพระเจ้านั้นอยู่กับข้าพเจ้าและขอถ้อยคำของพระเจ้าทรงโปรดได้วิ่งอยู่ในชีวิตข้าพเจ้าวิ่งอยู่ในสติปัญญาข้าพเจ้าวิ่งอยู่ใน ความคิดความรู้สึกอยู่ใน subconscious ใน unconscious ในทุกๆสิ่งให้พระคำของพระเจ้าออกมาแม้วันนี้ข้าพเจ้าอุทานชาวโลกอาจจะอุทานคำอื่นๆแต่ข้าพเจ้าอยากจะอุทานว่าสรรเสริญพระเจ้าอุทานว่าฮาเลลูยาเพราะว่าให้ถ้อยคำพระเจ้านั้นฝังอยู่ในชีวิตข้าพเจ้าในทุกวันถ้าพระเจ้ามีสิ่งใดที่พระเจ้าสั่งขอพระเจ้าให้ข้าพเจ้าพระเจ้าตั้งใจว่าพระเจ้าจะเชื่อฟังจะทำตามโดยไม่ขัดขืน แม้ว่าจะมีทางออกไปทางอื่นได้แต่ถ้าข้าพเจ้ารู้ว่าน้ำในพระเจ้าเป็นทางนี้พระเจ้าให้ข้าพเจ้ายึดเอาไว้ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะยึดพระคำของพระเจ้าอย่างมั่นคงให้ทุกคำที่พระเจ้าได้อ่าน พระเจ้าตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเป็นคนที่มีพระวาทะบังเกิดเป็นชีวิตให้พระคำพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตข้าพเจ้า พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำข้าพเจ้าด้วย แม้ที่ถามที่ได้คือว่าการทรงเรียกนี้ต้องออกจากชีวิตเดิม ไอ้ถามด้วยกันขอพระเจ้าถ้าเราเราใคร่ครวญชีวิตของเรามีบางสิ่งถ้ามีอะไรที่เป็นนิสัยที่ไม่ดีเราออกไป และสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นพระพรแก่ชีวิตของเราและในทางของพระเจ้าเอาออกไปเลยถามด้วยกัน ฮาเลลูยาพระเจ้าพระเจ้าสั่งให้อับราฮัมออกจากบ้านเมืองเขา เขาไม่ถือว่าโลกนี้เป็นบ้านเมืองเขา พระเจ้าข้าพเจ้าถือว่าโลกนี้เป็นเพียงบ้านชั่วคราวต้องจากไปว่าขอยึดเอาพระนิเวศของพระเจ้าเป็นบ้านของข้าพเจ้าขอพระเจ้าสถิตกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะอวยพรคนว่าขอพระเจ้าสถิตอยู่กับคุณเพราะอยากให้คุณรู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยอยากให้คุณอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ในบ้านของพระเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ในบ้านของพระเจ้าอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ใน countries ของพระเจ้าอยู่ในบ้านเมืองของพระเจ้าอยู่ในตระกูลของพระเจ้าข้าพเจ้ามีนามสกุลว่าวงพระคริสต์เพราะว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณเขาจะอยู่ในพระคริสต์ขอเป็นคนของพระเจ้าอยู่พระเจ้าขอทิ้ง ความบาปทั้งหลายที่แวะเวียนมาอยู่รอบตัวพระเจ้าวันนี้ในโลกโซเชียลมีเดียมีสิ่งต่างมาอยู่รอบตัวตลอดเวลาพระเจ้าขอทรงโปรดได้เสริมกำลังเราให้เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้า อยู่ในพระเจ้าและเห็นพระเจ้าทรงโปรดได้สถิตอยู่เสมอขอพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้า พระเจ้าเป็นคนของพระเจ้าที่ยึดการทรงเรียกยึดพระคำของพระเจ้าในชีวิตเกิดในนามพระเยซูเจ้า เอเมนสรรเสริญพระเจ้าน้องอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าให้ในครบรอบสิบห้าปีนี้ ให้คอนเซปต์ทั้งหลายที่ได้คิดเอาไว้เนี่ยสิ่งเป็นสิ่งที่ดีมากขอพระเจ้าให้เราได้ตอบสนองเราใช้มันได้เป็นพระพรให้เราได้เป็นพยานกันว่าสิบห้าปีนี้เนี่ยเราได้เติบโตขึ้นในพระเจ้าเพราะว่าเราได้ดำเนินชีวิตตามพระนาของพระเจ้าและคอนเซปต์ต่างๆเราได้นำมาใช้เป็นพระพรกับชีวิตเราและตัวเราเองแล้วก็กับลูกแกะด้วยให้เราได้นำมาใช้ร่วมกันในใน care ของเราทุกคนด้วยกันฮาเลลูยาพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดได้อวยพรวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องได้คิด งานฉลองที่ดีๆมากๆและได้มีคอนเซปต์ที่ไปอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างดีพระเจ้าพระเจ้าขอเชื่อในพันธสัญญา พระเจ้าขอเชื่อในพระคำของพระเจ้าในการทรงเรียกของพระเจ้าพระเจ้าขอก้าวเดินออกมาตามพระคำของพระเจ้าข้าพเจ้า ขอยึด มั่นขออุทิศตัวในพระวจนะของพระเจ้าข้าพเจ้าขอเดินตามทางของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าสุดท้ายข้าพเจ้าได้เห็นพันธสัญญา เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ช่วยเอาไว้ได้พระเจ้าเหมือนอับราฮัมที่แม้ว่าต้องผ่านไปหลายสิบปีกว่าจะเริ่มต้นได้เห็นว่าได้มีลูกคืออิสอัคคนแรกแต่เขาก็ยังมีความเชื่อและเขายังถวายแด่พระเจ้าพระเจ้าขอให้ใจนั้นกับข้าพเจ้าให้เราทุกคนในพี่น้องเราจะร่วมกันในสิบห้าปีนี้ที่คอนเซ็ปต์นี้ไม่เป็นเพียงคอนเซ็ปต์ของอีเวนต์กิจกรรมที่เกิดขึ้นแต่พระเจ้าขอช่วยเอาไว้ เป็นอย่างที่ให้มาเกิดเป็นชีวิตของข้าพเจ้าเป็นความเชื่อในพันธสัญญาของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตข้าพเจ้าการทรงเรียกของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตข้าพเจ้าการแสดงออกการก้าวออกมาจะทำทุกสิ่งที่ พระเจ้าสอนและสิ่งที่พี่น้องได้เตรียมไว้สำหรับกิจกรรมในครบรอบสิบห้าปีนี้ขอรับเอาไว้ทำทุกอย่างแต่เราไปด้วยหัวใจในฝันญาณที่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นพระพรกับชีวิตข้าพเจ้าเองและเป็นพระพรกับลูกแกะพระเจ้าขอพระเจ้าให้ข้าพเจ้าไปคว้าลูกแกะทุกคนตั้งแต่คนหลักที่ติดตัวข้าพเจ้าไปจนถึงคนขอบสุดที่ต้องไปคว้าเขาไปตามเขาไปพาเขากลับมาว่าให้สิบห้าปีนี้เป็นสิบห้าปีที่เขาจะเชื่อในพันธสัญญาให้เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเห็นพระเจ้าให้เขาเติบโตขึ้นข้าพเจ้าเติบโตขึ้นด้วยขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยในนามพระเยซูเจ้าเอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า เอเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าครับ สรรเสริญพระเจ้าเอเมนที่จริงยังอยากจะใช้เวลาต่อไปสักชั่วโมงนะครับแต่ว่าเรานัดกันไปถึงหกโมงสี่สิบห้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เพราะเราได้มาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรายังเจอกันใหม่หกโมงสิบห้าขอวันนี้ให้เป็นพี่น้องได้รับพระพรในการเดินทางในการทำสิ่งต่างๆในวันนี้ขอพระพระเจ้าเป็นโล่และอยู่กับพี่น้องทุกคนครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ